กลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1สำนักงานกลุ่มตั้งอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1โรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1จัดบริการทางการศึกษาตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่บริหาร 2 ตำบล คือ ตำบลเพ็ญและตำบลโคกกลาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ข้อมูลด้านการบริหาร กลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1ประกอบด้วยโรงเรียน 8 โรงเรียนดังนี้ โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล โรงเรียนบ้านโคกกลาง โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุ โรงเรียนบ้านศรีสุวรรณดงสัมพันธ์โพนสว่าง โรงเรียนบ้านนาศรีนวล โรงเรียนบ้านดอนจันทร์โพนสวรรค์คำเจริญ โรงเรียนบ้านนาสอนโพนทัน โรงเรียนบ้านใหม่ วิธีการบริหารจัดการ กลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1แบ่งโครงสร้างการบริหารเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานวิชาการ ผู้บริหารยึดหลักการบริหาร เทคนิคการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์การพัฒนาไว้ดังนี้ วิสัยทัศน์ กลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1มุ่งมั่นจัดระบบการจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาชาติ โดยยึดนโยบายเรียนดีมีความสุข พันธกิจ 1. พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนควบคู่กับคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน 2. พัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน 3. พัฒนาสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา 4. จัดระบบการบริหารงานวิชาการกลุ่มโดยมุ่งเน้นการให้ความร่วมมือและช่วยเหลือกัน 5. พัฒนาความร่วมมือของกลุ่มโรงเรียนกับชุมชนระดับทรัพยากรเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป้าประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนในกลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีปัญญา มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี 2. เพื่อให้ครูในกลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1ได้จัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม 3. เพื่อให้ครูในกลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1มีสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษาที่มีคุณภาพ 4. เพื่อให้โรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาไทย 5. เพื่อพัฒนาการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาของชุมชนในกลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1 ข้อมูลโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนเพ็ญ1 โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล ผู้อำนวยการนางสรัญรัตน์เสนามงคล รองผู้อำนวยการนายภวดลบัวทัน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 70 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 1,487 คน โรงเรียนบ้านโคกกลาง ผู้อำนวยการนายนาถพิชัยศรีทัศน์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 312 คน โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุ ผู้อำนวยการนางสาวนพรัตน์สุวรบุตร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 161 คน โรงเรียนบ้านศรีสุวรรณดงสัมพันธ์โพนสว่าง ผู้อำนวยการนายสุริยาก้านคำ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 101 คน โรงเรียนบ้านนาสีนวล ผู้อำนวยการนางวิริยามาตระ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 93 คน โรงเรียนบ้านดอนจันทร์โพนสวรรค์คำเจริญ ผู้อำนวยการนายวิจิตรบุตรสุรินทร์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 97 คน โรงเรียนบ้านนาสอนโพนทัน รักษาการโดยนางสาวปียนุช บุตตะ รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาสอนโพนทัน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 62 คน โรงเรียนบ้านใหม่ ผู้อำนวยการนางสงกรานต์ เปรกัญญา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 44 คน จากการบริหารโดยใช้กลุ่มโรงเรียนเป็นฐานภายใต้นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ต้องเป็นหนึ่งภายใต้นโยบายเรียนดี มีความสุข ขับเคลื่อนด้วย 3D 4 รู้สู่ 3 สุข เสริมด้วยค่านิยม เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา ส่งผลให้โรงเรียนในกลุ่มเพ็ญ1และข้าราชการครูได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่านอาที จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 สถานศึกษาที่มีผลคะแนนการประเมินรวม2ด้านสูงกว่าระดับประเทศ ในการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทเครื่องดีด โครงการบิ๊กซีโสตศิลป์สืบสานดนตรีไทย เพราะดนตรีไทยคือสมบัติของแผ่นดิน ปี 2 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลคุรุชน คนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐประเภทครู ระดับประเทศ รางวัลตราพระราชทานโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี